รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง สาม แจกรถทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาสบายๆแบบนี้ แล้วมาลุ้นกันครับว่าใครจะได้รถยนต์คันใหม่กลับบ้าน และนี่คือเกมแจกรถ Presented by Mitsubishi Motors
Mitsubishi Mirage เป็นตัวเองไปให้สุด Mitsubishi Attrage ชีวิตธรรมดาไม่เป็น New Mitsubishi Xpander Cross อีกขั้นกับ เอส ยู วี ที่เป็นคุณ New Mitsubishi Triton Athlete เหนือชั้นสายพันธุ์สปอร์ต Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition ที่สุดแห่งยนตรกรรมเหนือระดับ พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ หลังจากทีมแชมป์ทำแจ็คพอตแตกได้รถยนต์คันที่ สี่ ไปครอง มาลุ้นต่อว่าแชมป์จะได้เลือกกุญแจเพื่ออัปเกรดรถหรือไม่ หรือจะส่งไม้ต่อให้ผู้ท้าชิง วันนี้ต้องติดตามค่ะ
โบโบแนวคำถามข้อแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ ใครที่เป็นแฟนเพลงศิลปินเกาหลีนะฮะข้อนี้น่าจะตอบได้ เพราะเป็นเรื่องของลำดับ การเล่นคอนเสิร์ตในไทยครั้งแรกของศิลปินเกาหลีแต่ละวงเอาล่ะ เพราะฉะนั้นตั้งใจให้ดีนะฮะพวกคุณทั้งสี่คนน่าจะตอบข้อนี้ได้ไม่ยากนักคำถามครับ ศิลปินเกาหลีวงใดมีคอนเสิร์ตในประเทศไทยก่อนกันเป็นคอนเสิร์ตของตัวเองนะฮะไม่ได้ขึ้นแจมคนอื่นนะฮะ ขึ้นมาสองภาพเลือกตอบฝั่งที่ มีคอนเสิร์ตของตัวเองก่อนนะครับ ระหว่าง Girl Generation ครับเจอกับ ก็อตเซเว่นครับเอาแล้วตอนนี้โอ้โหแชมป์ได้ตอบก่อนนะฮะสโนว์พลอยมินมินตอบมาเลยว่า Girl Generation
ใช่ค่ะ
มั่นใจ
มั่นใจค่ะ
และมัน
มันถูกค่ะ ถูกแน่นอนค่ะถูก
ทำไม
ถูก
มัน
ยังไงก็ถูก ผิดครับผม
ถูกต้องครับผม
กดไม่ทันเลยมันเร็วมาก
เลยนะฮะ
ตื่นเต้นไหมครับผม
โอเคอูจุกต้องไวมือใกล้ปุ่มไว้เลยนะฮะเราไปต่อเลยนะฮะ และระหว่าง ก็อตเซเว่น กับ Wonder Girl ฮะโอเคเอาแล้ว ก็อตเซเว่นกับ Wonder Girl ครับอูจุงได้ตอบก่อนบ้างมั่นใจเลย
มั่นใจครับ
มั่นใจมากครับว่ามั่ว
Wonder แต่ว่าแต่ว่าผมผมผมเคยดู Wonder Girl ครับ
เคยไปดูในไทยนะฮะ
ไม่เคยครับหมายถึงดูใน YouTube เนี่ย
ขอบคุณมากเลยครับผมก็เคยฮะถ้างั้นและ Wonder Girl เป็น
ถูกครับ
ตอบที่ทำไม
ถูก
มันยังไง
ถูก
มัน
ถูกครับ
มัน
ถูกครับ
ยังไง
ถูกครับ
ถูกต้องครับผม Wonder Girl มาก่อน ก็อตเซเว่นนะฮะไปกันต่อนะครับ และระหว่าง Wonder Girl เจอกับ ซุปเปอร์จูเนียร์ฮะ นี้อูจุงได้ตอบก่อนฮะอูกับจุงได้ตอบก่อนและตอบมา Wonder Girls กับ Super Junior คุณคิดว่า Wonder Girl มาก่อน
ครับ
มั่นใจเลยไหมฮะ
อืมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับ
Wonder Girl เป็นคำตอบที่ทำไม
ถูก
มัน
ถูก
เป็น
ถูก
พี่
ถูก
พี่ทำไม
ถูก
มันถูกมันยังไงมันผิดครับผม Super Junior มาก่อนฮะเอาแล้วตอนนี้ทีมแชมป์สโนว์พลอยมินมินนะฮะมีสองแต้มนะฮะถ้าได้อีกหนึ่งแต้มขึ้นนำหนึ่งศูนย์ในข้อแรกเลยนะครับ Super Junior ครับเจอกับ เจอกับแบ็คพิงครับเอาแล้วตอนนี้โอ้โหไม่ทันนะ ไม่ทัน แชมป์อาศัยความเก๋าเกมแล้วก็ความมือไวตอบมาว่าซูเปอร์จูเนียร์ต้องลุ้นไหม
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องลุ้น
แบบนี้
แน่นอนครับถูกต้องครับผม เพราะฉะนั้นนะฮะสโนว์พลอยมินมินนำไปก่อนหนึ่งคะแนนโอ้โห
หนึ่งในความฝันสูงสุดของการเป็นแฟนคลับที่เราเรียกกันว่าติ่งอย่างโบโบเนี่ยคือการได้เห็นศิลปินที่เราชื่นชอบมาร้องมาเต้นมาเล่นคอนเสิร์ตให้เราได้ดูอยู่ตรงหน้าเฝ้ารอแล้วรออีกพอได้ข่าวว่าจะมาจัดคอนเสิร์ตที่นั่งนับรอวันกดซื้อบัตรเลยเลยค่ะก็ตั้งแต่ยุคของซูเปอร์จูเนียร์สิบสาม หนุ่มบอยแบนด์เกาหลียุคแต่อ้อนแต่ออกของโบโบที่มาจัดคอนเสิร์ตก่อนใครเพื่อนในตัวเลือกทั้งหมดนูนค่ะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สิบสอง ปีที่แล้วนี่เองในชื่อคอนเสิร์ต Super Show The First Asian Tour Live in Bangkok ที่พวกเขามาเต้น Sorry Sorry ให้พวกเราชาวเอลฟ์ได้เต้นตามกันค่ะต่อกันด้วยห้าสาวมหัศจรรย์ Wonder Girls เจ้าของเพลงฮิตมากมายอย่าง Nobody และ Tell Me ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากและติดชาร์ต Billboard Hot หนึ่งร้อย ของประเทศสหรัฐอเมริกาอีกด้วยทำให้สาวๆได้มีโอกาสมาจัดคอนเสิร์ตครั้งแรกในไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง กับคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า Wonder Girls The First Wonder Live in Bangkok ค่ะอีกหนึ่งเกิร์ลกรุ๊ปที่ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้อย่าง Girls' Generation เก้าสาวที่ทำให้คนทั้งประเทศต้องเต้นตามในเพลง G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  Baby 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 โดยทั้งเก้าสาวได้มีโอกาสมาเจอกับโซวอนชาวไทยครั้งแรกผ่านคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า Girls' Generation First Asia Tour Into the New World Live in Bangkok เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม การันตีความฮอตด้วยกระแสการขายบัตรคอนเสิร์ตที่หมดเกลี้ยงภายในพริบตาค่ะไปต่อด้วยศิลปินบอยกรุ๊ปที่โด่งดังไปทั่วโลกอย่าง บี ที เอส ที่เคยมาเปิดคอนเสิร์ตครั้งแรกในไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในชื่อว่า บี ที เอส Live Trilogy in Bangkok Episode ทู The Red Bullet ที่จัดขึ้นที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ และด้วยความโด่งดังอย่างต่อเนื่องจนฉุดไม่อยู่ทำให้ต้องขยายพื้นที่ในการจัดคอนเสิร์ตครั้งล่าสุดไปอยู่ที่สนามกีฬาราชมังคลาเลยทีเดียวนับได้ว่าเป็นศิลปินเคป๊อปกลุ่มแรกที่ได้จัดคอนเสิร์ตในสนามราชมังเลยก็ว่าได้ค่ะอีกหนึ่งศิลปินบอยกรุ๊ปที่น่าจับตามองอย่าง ก็อดเซเว่น ที่มี member หลากหลายเชื้อชาติซะเหลือเกินซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีคนไทยอยู่ด้วยนั่นก็คือน้องแบมแบมหนุ่มน้อยชาวไทยที่ไปสร้างชื่อให้กับประเทศในฐานะศิลปินเคป๊อปชื่อดังและได้มาเปิดคอนเสิร์ตในไทยครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเก้า กับคอนเสิร์ต ก็อตเซเว่น First Concert Fly in Bangkok ซึ่งได้รับกระแสตอบรับจากชาวอากาเซ่เป็นอย่างดี จนทำให้บัตรขายหมดภายในไม่กี่ชั่วโมงอีกด้วย สุดท้ายกับสี่สาวที่มาแรงที่สุดในยุคนี้อย่าง Blackpink ที่ได้รับการขนานนามให้เป็นศิลปินระดับโลกมากกว่าเพียงแค่ศิลปิน K-pop ทำให้มีคอนเสิร์ต World Tour และได้มาจัดคอนเสิร์ตในไทยครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมานี่เอง กับคอนเสิร์ต Blackpink World Tour in Your Area in Bangkok ซึ่งหนึ่งใน member ก็มีลิซ่า สาวไทยมากความสามารถที่ผู้คนให้ความสนใจและจับตามอง ส่งผลให้ยอดผู้ติดตามมากขึ้น จนขึ้นแท่นศิลปินเคป๊อปหญิงที่มีผู้ติดตามสูงที่สุดอีกด้วย ต้องปรบมือค่ะ
แชมป์สามสมัยสโนว์พลอยและมินมินนี่เขาร้อนแรงเหลือเกินนะฮะขึ้นนำก่อน
เอาใหม่ใหม่
หนึ่งศูนย์ นั่นแปลว่าตอนนี้คุณต้องการอีกหนึ่งข้อเพื่อจะป้องกันแชมป์สามสมัยเลยนะฮะอูกับจุงต้านเอาไว้ให้ได้นะครับ
ได้ครับ
โอเคแพ้ไม่ได้แล้วนะในข้อต่อไป
ออนให้หน่อยนะครับ ออนให้หน่อยนะครับ
คำถามข้อที่สองครับมาโบโบขอหกตัวเลือกและตอนนี้ผู้ท้าชิงครับอูกับจุงจะได้สลับตัวเลือกก่อนครับ
สองก็หกครับ
สองกับหกสลับมามาที่ทีมแชมป์สโนว์พลอยมินมิน
เอาหนึ่งกับห้าค่ะ
หนึ่งกับห้ามาเอาละครับย้ำอีกทีว่าอูกับจุงข้อนี้คุณพลาดไม่ได้แล้วนะฮะจบเกมกลับบ้านเลยนะครับแนวคำถามเป็นยังไงโบโบเอาละแน่นอนทุกคนย่อมมีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน
ครับ
มันเหมือนเป็นอวัยวะที่สามสิบสามของเราแล้วนะฮะแต่จะรู้ไหมว่าโทรศัพท์ยี่ห้อไหนยอดขายแต่ละแบรนด์เป็นอย่างไร
อ่า
คำถามมาเลยโบโบในปี สองพันยี่สิบ ปีนี้แหละครับ
<clears throat>
มือถือยี่ห้อใดมียอดขายในไทยมากกว่ากันครับเราจะนับไตรมาสแรกนะฮะของปีนี้ช่วงต้นปีนะครับมกรากุมภามีนาโอเคไตรมาสแรกนะครับเลือกกดไฟแบรนด์ที่ขายดีกว่านะครับระหว่าง vivo นะฮะแบรนด์ vivo เจอครับนี่ครับโอเคเอาละตอนนี้สองสาวสองสาวสโนว์พลอยมินมินตอบได้ก่อนฮะเลือก vivo
vivo ค่ะ
มั่นใจว่า vivo ขายดีกว่ามี่นะฮะ
ใช่ค่ะ
มั่นใจนะฮะ
มั่นใจค่ะ
และ vivo เป็น
ผิด
คำตอบ
ผิด
ที่
ผิดครับ
เป็นยังไง
ผิดเถอะ
มัน
ผิดเถอะครับ
ทำไม
ผิดเถอะครับ
มัน
ผิดเถอะครับ
มันถูกต้องครับ
ผิด
vivo เขาขายดีกว่ามี่
ทำไมเร็วอ่ะตอบเหมือนกันเลยอ่ะแต่เร็วมากเลยขี้โกงอ่ะตอบไม่ทัน
โอ้โห มือใกล้ๆเลย
หรือว่ามันอาจจะไม่ใช่มือพี่มันต้องเป็นมือจุง
เอามือใกล้ๆเลยอ่ามือใกล้ๆเลยนะฮะตอบมือถือที่ขายดีกว่ากันนะฮะและระหว่างแบรนด์มี่กับ หัวเว่ยครับโอ้โหเอาแล้วตอนนี้แหม่อูกระจุงฮะตอบหัวเว่ยมั่นใจ
มั่นใจครับ
มั่นใจนะฮะ
มั่นใจครับ
เอาล่ะข้อนี้คุณต้องได้แต้มนะฮะ
ต้องได้บ้างแล้วครับ
ไม่งั้นคุณกลับบ้านนะฮะ
ได้บ้างแล้ว
มันต้องได้บ้างแล้วครับ
แล้วหัวเว่ยเป็นคำตอบที่
ถูกครับ
มัน
ถูก
เป็น
ถูก
คำตอบที่
ถูกครับ
ที่ ถูกต้องครับผมโอเคหัวเว่ยขายดีกว่ามี่นะครับเอาละหนึ่งแต้มมาแล้วฮะ
เมื่อกี้ดีใจเหมือนได้รถเลย
ไปกันต่อเลยนะครับและระหว่างหัวเว่ยครับตั้งใจให้ดีเจอกับ Apple ครับเอาแล้วตอนนี้
เรามั่นใจมากเลย
ไม่ทัน
มากดีมาก
เรามั่นใจไปเปล่า
โอ้โหเอาละหัวเว่ยกับ Apple นี่บอกลำบากเหมือนกันนะฮะเพราะว่าในภาพรวมแล้วเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบรนด์ไหนขายดีกว่าแต่มั่นใจ Apple
ครับ
ถ้าข้อนี้ตอบถูกนะฮะมีสองแต้มเลยนะฮะ Apple เป็นคำตอบที่ทำไม
ถูกครับ
มัน
ถูกครับ
เป็น
ถูกครับ
คำตอบที่
ถูก
ที่
ถูกต้องนะครับ
มันผิดนะ หัวเว่ยขายดีกว่านะฮะในกลุ่มตลาดใหญ่เลยนะฮะโอ้โห Apple เนี่ยอาจจะมีราคาสูงก็ได้อีกตลาดหนึ่งนะฮะแต่หมายความว่าตอบผิดโอนแต้มนะให้สองสาวนะฮะแม่เรียวนะฮะสโนว์พลอยมินมินคุณต้องการอีกแต้มเดียว เพื่อป้องกันแชมป์สามสมัยนะฮะ ในขณะที่อูกับจุงปล่อยให้เขามีแต้มนี้ไม่ได้จบเกมคุณเลยนะฮะ มา ไปกันต่อเลยนะฮะ และ Apple เจอกับ ซัมซุงครับโอ้โหเอาละตอนนี้ โอ้โหสโนว์พลอยมินมิน แหมร้อนแรงฉุดไม่อยู่จริงๆถ้าคุณตอบถูกคุณเป็นแชมป์สามสมัยทันที เอาละ
เราเหมือนไก่ให้เขามาเชือดเลยนะ
จังหวะนี้ตอบผิดโอนแต้มเลยนะฮะ มั่นใจว่าซัมซุงขายดีกว่า Apple นะฮะ
ค่ะซัมซุง
มั่นใจนะฮะ และซัมซุงนั้น
ถูก
จะทำให้คุณเป็นแชมป์สามสมัยเลยหรือเปล่า
ผิด
ผิดเป็น
ผิด
คำตอบที่ ถูกต้องครับ แหมอย่างง่ายดายใช้คำว่าจัดการอย่างง่ายดายนะฮะ
เก่งมากครับเก่งมากครับ
สโนว์พลอยมินมินนะฮะเป็นแชมป์สามสมัยเลย โอ้โหจบเกมแล้วรักษาแชมป์ได้แบบนี้นะฮะรับคูปองเติมน้ำมันฟรีจำนวน สองพัน บาทจากสถานีบริการน้ำมันพีที
เรียกได้ว่ามาไวไปไว
มาไวไปไวและแน่นอนครับเด็กฟันกลาสเซสครับแว่นตาแฟชั่นรุ่น D Series มูลค่า เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะเป็นของคุณผู้ชมที่ชมใน Facebook Fanpage เกมแจกรถเลยนะฮะ
โทรศัพท์มือถือนับเป็นสินค้าที่มีความต้องการในตลาดอย่างต่อเนื่องและอยู่ในระดับสูงตลอดมานะคะอย่างบ้านเราปีที่แล้วก็ขายได้มากถึง สิบแปดล้านสองแสนเครื่องและรายงานล่าสุดจาก ไอ ดี ซี องค์กรที่ให้บริการคุ้มครองเก็บรักษาข้อมูลบนเซิร์ฟเวอร์แก่ลูกค้าก็ได้เปิดเผยถึงยอดขายสมาร์ทโฟนไตรมาสที่หนึ่งของปีนี้ทำให้เราทราบว่า Oppo เป็นจ่าฝูงนำทุกแบรนด์ในด้านยอดจำหน่ายโดยครอบครองส่วนแบ่งตลาดไปได้มากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฉือนซัมซุงโทรศัพท์สัญชาติเกาหลีที่ได้ส่วนแบ่งตลาดอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปนิดเดียวตามด้วยจำนวน สิบแป จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ของ vivo จากประเทศจีน และ สิบจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ของหัวเว่ยจากประเทศเดียวกัน รองลงมาอีกนิดกับยอดขายของยี่ห้อ Apple ที่ เก้าจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเครื่องที่ขายได้ และสุดท้ายกับมีที่ แปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แค่ สาม เดือนแรกของปีนี้เท่านั้น ต้องรอดูกันต่อไปว่า แต่ละแบรนด์จะออกโปรโมชั่นมากระทุ้งยอดขายตลอดปียังไงบ้าง ต้องติดตามกันค่ะ
อูกับจุงขอบคุณมากคร
ขอบคุณครัับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ โอ้โหสโนว์พลอยมินมิน เอาแล้วเชียวเอาแล้วเชียวคุณผู้ชมครับต้องบอกแบบนี้ว่านี่เป็นครั้งแรกของเกมแจกรถเลยที่ผู้แข่งขันสามารถไปได้ถึงเลเวลที่สองนะครับตอนนี้สโนว์พลอยกับมินมิน <laughs> เป็นเจ้าของมิตซูบิชิมิราจแล้วเธอตัดสินใจเล่นต่อและป้องกันแชมป์สมัยที่สามได้แปลว่าตอนนี้ คุณมีสิทธิ์ในการ up level รถยนต์ในคลาสที่สูงขึ้นมีให้คุณเลือกสองคันครับระหว่าง Mitsubishi Xpander Cross และ Mitsubishi Triton Athlete เลือกคันไหนดีครับ
เลือกเป็น Xpander Cross
เอาละฮะนี่คือ Mitsubishi Xpander Cross ครับและตอนนี้มีกุญแจอยู่สิบดอกในห้าตำแหน่งแต่ก่อนจะบอกตำแหน่งผมแจ้งกติกาในเลเวลที่สองก่อนนะครับ ปกติในเลเวลแรกเนี่ยในการป้องกันแชมป์ทุกสองสมัยคุณจะได้ทดลองสตาร์ทฟรีๆแต่ในเลเวลที่สองนะครับไปต่อโดยไม่มีการให้สตาร์ทฟรีๆแล้วนอกจากว่าถ้าคุณมีกุญแจในเลเวลที่สองประมาณหนึ่งแล้วคุณอยากจะไขเลยคือเลาะหมดได้รถเอาคันใหม่กลับบ้านถ้าไม่ได้คือจบเกมหรือถ้าเกิดคุณป้องกันแชมป์ได้ สิบสมัยก็รับไปเลยโดยไม่ต้องไขอะไรแล้ว เพราะฉะนั้นมาเลยครับกุญแจของ Mitsubishi Xpander Cross อยู่ตรงไหนในห้าตำแหน่งนี้ระหว่าง Tesco Lotus น้ำยาปรับผ้านุ่มไฮยีนน้ำดื่ม Sprinkle กาแฟเขาช่องและเครื่องปรับอากาศ Daikin Inverter
ขอเลือก Tesco Lotus ค่ะ
Tesco Lotus นะครับมีหมายเลขหนึ่ง และหมายเลขสอง
ขอเลือกเป็นหมายเลขหนึ่งค่ะ
Tesco Lotus หมายเลขหนึ่งครับ เอาละ นี่เลยนะฮะ ตอนนี้คุณมีสิทธิ์สตาร์ทเลยหรือจะเก็บไว้ก่อนแล้วป้องกันแชมป์
เก็บไว้ก่อนค่ะ
เก็บไว้ก่อนนะฮะตัดสินใจเก็บไว้ก่อนแล้วลุยต่อนะครับโอ้โห เอาละนั่นก็แปลว่า ตอนนี้เราอยากจะเห็นมากๆเลยนะฮะ ว่าในเลเวลสองนะฮะคุณเป็นทีมแรกที่มาไกลได้ขนาดนี้ นั่นแปลว่าผู้ท้าชิงของคุณไม่ธรรมดาแน่นอนครับ คนหนึ่งเนี่ยเป็นนายแบบที่ import มาจากเกาหลีใต้เลย มาพร้อมกับผู้จัดการส่วนตัวของเขา แต่ผมแจ้งสิทธิ์ให้คุณทราบก่อนนะครับ ถ้าเกิดคุณป้องกันแชมป์สมัยที่ สี่สำเร็จนะครับ คูปองเติมน้ำมันฟรีจำนวน สองพัน บาทจากสถานีบริการน้ำมัน พี ที ก็มอบให้อีกนะคร
โอั้
บเป็นใบที่สี่
ยเย่
แล้ว ถ้าได้ใบที่สี่แบ่งผมสักใบนะฮะ <laughs> เอาล่ะเพราะนั้นผู้ท้าชิงทีมต่อไปพร้อมแล้วครับเชิญ ดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับซอยอนและทอฟฟี่นะครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีครับซอยอน
สวัสดีครับ
หุยพูดไทยได้ด้วยดีจังเลย
ไม่เก่งครับ
ไม่เก่งครับโอเคทอฟฟี่ครับ
ค่ะ
ซอยอนมาอยู่เมืองไทยได้ยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
อ่าก็คือเขาน่ะชอบเมืองไทยมากค่ะแล้วอยากมาทำงานก็เลยอ่า
ครับ
ดี เอ็ม ไอ จี มา
ครับ
แล้วก็เลยบอกอยากมาทำงานที่ไทยเราก็เลย import เข้ามาถ่ายโฆษณาที่ไทย
โอเค
พอมาปุ๊บก็อยู่มาได้สักพักหนึ่งก็เกิดโควิดก็กลับไม่ได้
กลับไม่ได้โอเคก็เลยติดอยู่ที่ไทย
ก็เลยติดอยู่ที่ไทยค่ะ
อยู่เมืองไทยซอยอนอาจจะต้องการรถยนต์สักหนึ่งคัน
ต้องกันครับ
ดีครับต้องการครับดีเลยฮะเพราะนั้นวันนี้จัดการให้ได้นะฮะแต่ที่แน่ๆนะครับถ้าเกิดวันนี้ทอฟฟี่กับซอยอนนะฮะล้มแชมป์ได้สำเร็จมาดามเฮงมอบชุดผลิตภัณฑ์สบู่สมุนไพรเมอรี่เบลฟรีหนึ่งปีเลยนะครับโอเค อ่ะแชมป์ มีอะไรอยากจะบอกผู้ท้าชิงกันหน่อยไหมฮะนี่เขาเป็นเจ้าของรถคันนี้แล้วนะฮะแล้วตอนนี้เขา up level มาคันนี้แล้วนะฮะ บอกอะไรกับผู้ท้าชิงหน่อยไหมฮะ
ก็วันนี้ก็สู้ๆนะคะ เราก็จะมาแข่งกันอีกรอบนึงค่ะวันนี้
อ่าขอบคุณครับ
โอเค
อ่า
เป็นรายการที่ใช้ความรู้มากๆเลยงั้นพี่กลับก่อนนะ
ใจเย็นเอาใจเย็นก่อนโอเค
ใจเย็นนะคะ
แหมมีดวงมีความอะไรอย่างนั้นด้วยนะฮะเพราะนั้นเอาล่ะตอนนี้ทั้งสองทีมพร้อมแล้วนะครับผมเริ่มเลยครับคำถามข้อที่หนึ่งครับ มาหกตัวเลือกมาเลยครับ แชมป์จะได้สลับหนึ่งคู่ก่อนครับ
เลขสองกับเลขห้าค่ะ
สองกับห้ามาเลย โอเคอ่ะทอฟฟี่ซอยอนครับสลับหนึ่งคู่
อ่ะสัญญาณสลับเลย
สามกับสี่ครับ
สามกับสี่ครับ โบโบเอาแนวคำถามข้อนี้มาหน่อยฮะ เป็นเรื่องของยอดวิวใน YouTube
ค่ะ
ที่ได้จากประเทศต่างๆเอาละนะฮะคำถามครับในปี สองพันสิบเก้า ปีที่แล้ว
ค่ะ
YouTube ได้ยอดวิวจากประเทศอะไรมากกว่ากัน อ่า แต่ละประเทศเขาก็จะมียอดวิวที่ดู YouTube ไม่เหมือนกัน
ครับ
เราจะมาดูว่าปี สองพันสิบเก้า YouTube ได้ยอดวิวจากประเทศไหนมากกว่ากันคือพูดง่ายๆว่าในปีที่แล้ว ประเทศไหนดู YouTube มากกว่ากัน
ค่ะ
อ่าเข้าใจครับ
ไม่เกี่ยวกับคนในประเทศเลยนะฮะดูแต่ยอดวิวบางคนบางประเทศคนน้อยอาจจะดูเยอะบางประเทศคนเยอะอาจจะดูน้อยอ่าเพราะนั้นระหว่าง
อ่า
ประเทศไทยนี่แหละครับลองมาดูระหว่างประเทศไทยกับอีกประเทศนะฮะกดไฟฝั่งที่ได้ยอดวิวจาก YouTube นะฮะ YouTube ดูเยอะกว่ากันนะฮะไทยครับ สเปนครับโอเคเอาละตอนนี้แชมป์ตอบได้ก่อนนะฮะตอบไทยเลยคุณคิดว่าระหว่างไทยกับสเปนคนไทยดู YouTube มากกว่าในปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า
มั่นใจนะฮะ
รู้สึกว่าคนไทยจะแบบชอบไปดูคลิปอะไรก็จะดูใน YouTube อะค่ะ
ค่ะ
โอเค
ใช่
และไทยเป็นคำตอบที่ทำไม มันทำไม
ผิด
มันทำไม
ผิด
มันทำไม
ผิด
และมัน
ผิด
เป็นคำตอบที่ ที่ ถูกต้องครับผม ประเทศไทยนี่แหละฮะคนดูเยอะกว่าสเปนในปี สองพันสิบเก้า นะฮะเอาละได้มาหนึ่งแต้มแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราไปกันต่อเลยนะฮะ และสเปนกับประเทศ ญี่ปุ่นครับโอเค โอ้โหตายตายตายตอนนี้แชมป์ได้ตอบก่อนนะแต่มือลั่นเหมือนไม่ชอบคำตอบตัวเอง เหมือนไม่มั่นใจ ญี่ปุ่นก็น่าจะดู YouTube เยอะแต่ทำไมดูไม่มั่นใจฮะ
อืมไม่แน่ใจเหมือนรู้สึกว่าญี่ปุ่นไม่ค่อยใช้ YouTube กันเท่าไหร่อะค่ะ
ไม่ค่อยใช้ ไม่ค่อยใช้
เอาละถ้าตอบผิดโอนแต้มมาฝั่งนี้เลยนะฮะทอฟฟี่ซอยอนได้แต้มเลยนะฮะ
ฝั่งนี้ ค่ะ
ต้องลุ้นฮะและญี่ปุ่นเป็น คำตอบที่ทำไม
ก็ต้องมั่นใจในตัวเองแหละ
ถูกค่ะถูกค่ะ
มันทำไม
มันถูกค่ะ
ถูกค่ะ
มันทำไม
ถูก
มัน
ถูก
เป็นคำตอบที่
ถูก
ที่มันผิดนะ
ถูก
สเปนครับโอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้นะฮะทอฟฟี่ซอยอนมีหนึ่งแต้มในข้อแรกแล้วนะฮะไปกันต่อเลยครับทีนี้ เรามาดูญี่ปุ่นครับ กับประเทศอะไรครับที่ YouTube ได้ยอดวิวจากประเทศนั้นมากกว่ากันญี่ปุ่นเจอกับ เกาหลีใต้ฮะโอ้ยเอาแล้ว ตอนนี้สโนพลอยมินมินตอบเกาหลีใต้อะถามซอยอนดีกว่าที่เกาหลีใต้คนดู YouTube เยอะไหมฮะ
เยอะมากครับ
เยอะมากนะครับเบื่อเลยเบื่อเลยที่เขาตอบเกาหลีใต้ เยอะมากครับ ผมออยู่ประเทศนั้นผมยังกดไม่ทันเลยครับ แต่ตอนนี้นะฮะสโนพลอยมินมินได้ตอบก่อนนะฮะเกาหลีใต้มั่นใจนะฮะ
ค่ะ
นี่คนประเทศเกาหลีใต้เนี่ยเขาบอกเลยว่า ดูกันเยอะและมัน
มันถู
เป็น
ก
คำตอบที่
ถูก
ยังไงมัน
ถูก
มันทำไม
ถูก
มัน
ถูก
มัน
ถูก
มันทำไมมันถูกต้องครับผมโอเค เกาหลีใต้อยู่ดูยูทูบมากกว่าญี่ปุ่นนะฮะ
เนโอ
ขึ้นนำไปสองหนึ่งนะฮะ เอาล่ะตอนนี้นะฮะสโนพลอยมินมินต้องการอีกแต้มเดียวเพื่อขึ้นนำในข้อแรกนะฮะทอฟฟี่ซอยอนอย่ายอมนะฮะเราไปกันต่อเลยนะฮะ และระหว่างเกาหลีใต้ครับ กับ
ตอนนี้ฝั่งแชมป์ได้คะแนนนำไปก่อน มาลุ้นต่อว่าศึกครั้งนี้จะพาแชมป์ไปเลือกกุญแจ หรือผู้ท้าชิงจะได้ครองบัลลังก์สัปดาห์หน้าห้ามพลาดค่ะ
GOBANANAS.